กับปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งดอง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ตำปูปลาร้าขนมจีนอยู่ข้างล่างนะครับ ขนมจีนก็ของเจ้าของกับปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วมีขะแนงหน่อไม้พร้อมนะครับนี่มาใหม่ ผู้ใดอยากกินอยากชิมขะแนงหน่อไม้อ่อนๆก็ตืดๆมานะครับพี่น้องอืมมาแซ่บๆลองกันตำใส่น้ำปูปลาพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยอืมพี่เส้นขนมจีนอืมปลาแซลมอนอืมอืมมีทั้งไอ้ปูปลาร้ามีทั้งของทะเลมันเนี่ย <laughs> กุ้งหวานครับ ขนมจีนห่อละสิบบาทพี่น้องทางอื่นฝนตกเบิดพี่น้อง <laughs> แถวบ่าวแดงอยู่บ่มีฮอดฝน สุดยอด โอ้จวดคักตำบักหุ่ง น้ำตำก็อย่างนัวเลย สุดยอดเลย สลัดอ่อนครับ พอดีกินเลย ผักสลัดครับพอดีไอ้อ่อนพอดีไอ้ ยุ่มใส่กันครับตำบักหุ่ง กุ้งดอง หวานครับ หัวไชเท้า โอ้หวานหวานหวาน สุดยอดเลยครับ มาจวดคือกันตัวนี่ตำหุ่ง ตำหุ่งคันบ่เผ็ดก็บ่คัก เนาะพี่น้องต้องเผ็ด <laughs> คักคักคัก ตำมะฮุง ตำมะฮุงเลย ซาซิมิ แซลมอน แล้วก็กุ้งดอง ใส่เท้าครับ ทั้งสดทั้งหยุม เนาะพี่น้อง ตำหมากหุ่งนี่มันต้องหยุม <laughs> เหือสัตว์ออกเลยบาดนี้โอ้ย คักมันยังนะครับพี่น้องอะขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทางใกล้ทางไกลที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสุขูสุคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขูสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพื่อนสำนีก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ